นี่นะ
สวัสดีครับก็พบกับผมมิสเตอร์ จี จี Gaming ทีแล้วแล้วก็พบกับคุณ
สวัสดีครับผม Creative Channel แล้วเราก็อยู่ใน
Survival GG นะครับ
อี พี ที่หกใช่ไหม
สี่เจ็ดเจ็ดละ
เจ็ดแล้วโอเคเจ็ดเจ็ด
ขออภัยครับ
โอเคครับ
ซึ่งก็เห็นว่าคุณเชียร์เปลี่ยนบุคลิก skin ไปใหม่
สักครู่นะครับ
ซึ่งตอนนี้ของในบ้านอะไรก็ว่า เห็นไหมว่าผมใช้ไม่ใช้แอปแล้วนะ ผมใช้
เล่นค่ะสด
เล่นสดผักสด ผมก็อยู่ในเหมืองเหมือนเดิมนั่นเลยครับ
ไม่มีอะไรมากใช่ไหม
ใช่แล้ว
ขอสำรวจหน่อยนะจ๊ะไม่มีดาบไม่มีอะไรให้กันเลยหรือ
ดาบละหนึ่งสอง
ทำเองก็ได้ยิง
เอาคุณแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณ คุณฮิฮิฮิอ่ะเฮ้ยคุณเหล็กเอาเหล็กไปเอาเหล็กเอาเหล็กเอาเหล็ก
ไหนเหล็ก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 
ไม่ฟังนั่นเหรอ
เหล็ก
คิดต่อต้านอำนาจมืดนั่นเหรอคุณเชียร์เอาแหละอ่ะ
ครับเราก็มีดาบเหล็กนะครับโอเคไปอืม
แล้วคุณจะทำเหมืองยังไงล่ะ
ก็กำลังจะทำ pickaxe นี่ไง
อืมงั้นผมลงไปก่อน
เอ้ได้แล้ว pickaxe
งั้นผมลงไปก่อนนะตะแล้วดูชื่อของผมดีๆผมทำเหมืองอะ
ครับ มีมีท็อตด้วยเอาท็อตไปด้วยดีกว่า
อืม
โอเคไป let's go
อืมจะเอาอะไรก่อนดีล่ะไม่มีบล็อกสะดุ
อืมไหนคุณเจมส์มาสำรวจอันนี้มันเป็นถ้ำเป็นเหมืองใช่ไหมแล้วทำไมตรงนี้มืดมาผิดทางซะแล้วเราเสียว่าไปทางนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่ เอาคุณไปไหนไกลผมอยู่ตรงนี้เอาคุณ
คุณอยู่ล่างหรือบนอ่ะอ่าแล้ว
อยู่ตรงเดิมที่คุณลงบันไดอ่ะ
อ่าอ่าอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วโอเค
เอาแหละเราจะลองไปทางเหมืองอันนี้ผมสำรวจเกือบหมดละ
ก็คงไม่ต้องมีอะไรมาก
เกือบไม่มีอะไรได้หากันเลยทีเดียวนะครับ
ก็คงไม่ต้องมีอะไรมากใช่ไหมโอเค
ก็ขึ้นไป
แล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับแค่นี้เองอืมเดี๋ยวนะเผื่อมันมีอะไรอีก ผมนี่สายตาเฉียบคมครับ
ฮะ
ถ่านไม่เอาเหรอ
ไม่เอาไม่เอาถ่านเรามีเยอะเราเป็นคนไม่เอาถ่าน
โอ้โหเป็นคนไม่เอาถ่านเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันแบบ
ดูหรูมีสไตล์ใช่ไหม
ไม่ตรงเนี้ยมันเป็น spawn monster ไม่ใช่เหรอ
อืม
มี อ่ะเอาไป
จำ Survival อี พี สองได้ไหม ที่ น่ะไปเจอเหมืองแล้วก็ได้ทำการยึดครองมันมาแล้ว
ยึดครองโดยการปิด monster อย่างเงี้ย
โดยการเอาที่ขุด
ไปขุดเอา monster ออกนั่นแหละเขาเรียกยึดครอง
อืม
เออยึดครองสมัยนี้มัน ยังไงวะ ไป มันถึงเธอหัวใจฟื้นไปมันก็เท่านั้นผิดทางหลงทางแล้ว
คุณไปไหน อืม
งานมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน เธอนั้นก็ขอให้เธอ โชคดี
<laughs> เป็นไรล่ะคุณ
ไม่มีอะไรหรอกครับอันนี้ของมีอะไรไหมอย่างนี้คุณเจมส์เรามีกระถางดอกไม้ไหมโอ้
ขอโทษไม่มีฮะ
โอ้ทำไงดี
ใครรู้วิธีครับกระถางดอกไม้มันต้องคราฟหรือเสกเอาเนี่ย
มันมันต้องมีอิฐอะซึ่งอิฐเราก็ทำง่ายๆคือเราต้องหาไอ้บล็อกบล็อกนั้นมา เออบล็อกบล็อกอะไรวะ
อ๋อ บล็อกในน้ำนะ
เออบล็อกบล็อก clay
ไปเถอะ
เดี๋ยวเราต้องไปหาบล็อก clay กันนะฮะ ดินนี่
อ่าของผมเจอบล็อกเคแล้ว
โอ้ยแล้วคือ เออนี่ เออเดี๋ยวเราไปนอนก่อนแล้วเราเราค่อยมาขุดเอาอุ้ย
ทำไมล่ะคุณ
มีไฟอะไรขึ้นมาด้วยเมื่อกี้
มีหรอกคุณนะ
เรานอนอยู่ในบ้านแล้วกันนะโอเคไหม
เผลอไปเองอะอ่าอ่านอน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 
มีการเพื่อแบบ ขั้นเทพ
กราม คุณไปนึกได้ไงว่ามันมีไฟเนี่ย
ตัวเองเราไปขุดบล็อกเคแล้วเราไป ทำไปอีกแล้วเราไปทำกระถางต้นไม้กันเถอะไปกระถางดอกไม้ เพื่อความสวยงามของมวลมนุษยชาติ
ใช่
บล็อกเคนี่เอา
มันต้องการกี่อัน
โอ้ผมว่าผมไปทำอันนี้ก่อนดีกว่า shovel
อ๋อสามอันเองเหรอเนี่ย
เอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลย
ทำกระถางกี่อันเนี่ย
ต้องต้องอันนี้อ่ะ
หนึ่งสองอ่ะแค่นี้ก็สองอันก็พอแล้ว
ต้อง โอเคไปแค่นี้พอนะ โอ้ฐานนี่ก็ไม่เอาเลยใช่ไหมเนี่ย
คุณดูของคุณดูของในเตาอ่ะฐานดูฐานในเตา
โอ้
จะเอาไปเพื่อครับ
ขุดเพิ่มก็ดีนะเผื่อทานเผื่อทานหมดเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับ ก็เข้าใจกันนะครับ อ่าสามละ
ก็อาจจะเข้าใจกันนิดนึงอ่ะเราได้มาอีกอันนึงอะ
คุณผมได้ละ
เดี๋ยวเราเอามานี่มา มาส่งมา
อยากให้อยากให้ไปเอาฮะเร็วๆไง
เดี๋ยวผมจะไปเอาดอกไม้นะครับเอ้ยดอกไม้ตรงนี้ก็มีนี่หว่า
อ้ายไม่
คุณเจมส์โต๊ะค้าคุณอยู่ไหนเนี่ยเหรอคุณเจมส์เตรียมตัวดูเป็นขวัญ
อะ มา อ๋อหมอ
เฮ้ยผมไม่ได้หมอบเลยเนี่ย เอากระถางต้นไม้มา ผมไม่ได้บอบเอาเนี่ย ดูดูในหน้าจอผมก็ได้ผมไม่ได้หมอบดูนะ
อ๋อวางตรงอื่นใช่ไหม
อือฮึ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับโอเคก็สวยงามดีเฮ้ยทำไมดอกไม้มันไม่ที่สุด
ไม่สิ้นสุดตรงไหน
เนี่ย ผมวาง
วางไปมั่วๆที่ตรงดิน
อ๋อ ดีนะครับโอเค
อืม เออคุณตอนนี้เราจะทำไมดีเนี่ย
เออเราจะทำภารกิจที่คุณบอกคือหามรกตใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะช่วยกันหามรกตดีหรือไม่
ตรีครับ
เดี๋ยวเราตัดไม้เพิ่มก่อนนะครับ ซึ่งขวานเราก็ยังไม่มีเลย
แต่ผมก็
เดี๋ยวไปทำขวานแป๊บนึง โอ้ยโอ้ย
ซึ่งตอนที่ผมกำลังเล่นสักประมาณ พี อี สอง พี อี สาม นี่คือว่าเป็นยุคเหล็กอะรวยเหล็กโคตรๆไม่ได้เซครับ
สี่ก็จะใช่ นะคะ
ไม่ได้เซครับไม่เชื่อไปดูในคลิปเลยครับ
เป็นยุคเหล็กอย่างเงี้ยเหรอ
เหล็กได้ ในในเหมืองอันเก่าที่เราลงไปดูนั่นแหละ
อ๋อเข้าใจ ไปตัดไม้เพิ่มมันก่อนผมไม่มีไม้ใช้เนี่ยไปตัด ตัดไม้ทำลายป่าเย่ พี่เจมส์ครับ
อืม
จี จี ชื่อนี้ได้มาจากไหนครับ
อ๋อได้มาจาก อืม
คุณเจมส์
ไอดอลผมครับ
ใช่ครับ
พี่คัชชะครับ
ราชาเหรอ
ครับพี่คัชชานะครับ
แล้วเกี่ยวอะไรกับเขาครับ
ก็ไม่รู้สินะ
เนี่ยผมค้างคาใจมากเลยว่า จี จี นี้ชื่อนี้ได้มาจากไหน ก็บอกท่านผู้ชมไป นะครับท่านผู้ชม
ก็ ไอดอลของผมเขาพูดบ่อยครับ
ยังไงอะเปิดคลิปมาก็พูด จี จี นี่เลย
ไม่ใช่ครับ คือตอนเล่น ตอนเล่นพวกมินิเกมพอจบคลิปเขาพอจบคลิปจะชอบเขียนว่า จี จี ครับ จนติดพี่เขามา
ก็เลยเป็นมิสเตอร์ จี จี นี่เหรอ
ครับ
ชื่อ channel ผมน่ะเหรออยากรู้ไหมว่าแปลแปลแปลว่าอะไรแปลว่า
แปลว่าอะไร
channel ที่สร้างสรรค์นะครับ ที่ทีมนี่แปลว่าสร้างสรรค์ channel แปลว่าช่องแสดงว่ารวมกันมาเป็นช่องที่สร้างสรรค์นะครับ
ครับ
เข้าใจกันด้วย เออแต่ดูไปดูมาก็ไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่นะ
ไม่ทราบ
ผมก็ลืมชื่อของ channel ไปเลยครับผมอันนั้นจนเพลิน
ชื่อ channel อะไรล่ะครับ
Creative Channel ผมทำคลิปไปจนเพลินก็เลยไม่ได้ดูความหมายของคำว่า Creative นะครับ
อ่า ไม้เราอีก
โอ้ เจ็บ
อ่า แค่นี้หกสิบสี่อะละ
ไปกลับกันเถอะเอ้ยแอปเปิลเย่
เฮ้ย คุณยังมีแอปเปิลอีกอันนึงลืมนี่เก็บ แล้วนึง
นี่การปล้นบ้านของคุณเจมส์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  นี่เหรอ ไอ้ตรงนี้มันมีทางไปอีกทางหนึ่งเหรอ
ใช่
มันจะไปเชื่อมต่อกับทางนั้นไหม ซะด้วย
อืม แป๊บนึงนั่นนี่
จะเห็นได้ว่าคุณเจมส์
ว่าละ
จะเห็นได้ว่าคุณเจมส์โปนะครับดูสิเอนชาน
ไอเนี้ยผมหาจากซาเกลลีตัง
เออเนาะลืมไปใน อี พี ที่หก สวยดีด้วยไง
นะ อืม สวยดีเหมือนกันฮะ
เดี๋ยวเราจะทำป้ายติดกล่องนะครับเป็นกล่องไว้จำแนกประเภทนะครับ
ขอโทษ
ดีไหม
ดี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 
วิธีทำกล่องนะครับง่ายๆไม้ที่เราตัดมาครับเป็นไม้แปรรูป เคี้ยวเราแล้ว สามป้ายนะครับไอ้นี่ไอ้กล่องข้างบนจะเอาเป็นกล่องอะไรดี
วัตถุดิบ เออ ผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่ค่อยได้จำแนกละ
เอาข้างบนเอาข้างบนเป็นบล็อกแล้วกันเนาะ ข้างบนใส่แต่บล็อกโอเคไหม
อ่าแล้วผมจะเอาหญ้าออกแล้วกันนะ
ผมว่า บล็อก
แล้วก็เก็บบล็อกให้หมด
ไอ้ข้างล่างเป็น item โอเคไหม
ครับครับครับ อืม
item เย่เสร็จแล้ว แล้วเราก็เก็บ item ไว้ที่กล่องข้างล่าง
เอาคุณแล้วป้ายหายไปไหนล่ะ
ป้ายก็อยู่ในกล่อง กล่องนี้คุณเห็นไหมเนี่ย จริงคุณเห็นผมใส่ป้ายยัง
คุณนะแป๊บนึง
จะไปบังนี่ทำไมเนี่ย
บังเลย
เนี่ยบังบังไอ้ตรงหน้าจอเนี่ยหน้าจอเนี่ย
นี่อ๋อ บล็อกแล้วก็ไอเทมอ๋อ
ข้างบนเอาไว้ใส่บล็อกข้างบนนะครับ เอาเดี๋ยวใส่ ไม้เข้าไป
ก็เจ๋งกันเลยดีก็ก็รู้วิธีต่างๆในการตกแต่งบ้านด้วยให้ดูดีขึ้นนะครับ
ตั้งแต่มีผมมาใช่ไหม
ใช่
Survival GG ก็ไม่ใช่สิ่งที่น่าเบื่อตลอดไปครับ ทรายอยู่ไหนวะ เราเรามี
โจ
gunpowder นะครับ เราเดี๋ยวเราหาทรายก่อน
อย่าคุณ
ทรายอยู่ตรงนั้นไงย่อ รู้นะครับว่าผมจะทำอะไร
ไม่
แต่เสียอย่างหนึ่งครับไม่มี flint and steel ครับขอบใจมากครับที่ทำให้ไวกว่าเดิม
ไม่
สุดท้าย สุดท้ายเดียงสา หา หาหาเดียงสา โอ้ยหิวอ่ะกินแอปเปิ้ลก่อน โอเค เดินทาง เอาทรายตรงไหนดีอุ้ยทำไมมีไฟขึ้นตรงนี้ อู้ my god
ไปไกลจังคุณ
กลับบ้านดีกว่า
เร็วๆมามามา
ล้อเล่นครับผมล้อเล่น <laughs> เราไม่มี flint and steel ครับเราก็ทำไม่ได้
เราโดด
โอ้โหหัวใจเหลือหนึ่งเลยคุณเจมส์
เอาเหรอ
อืม คุณถ่ายไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ก็เออดูดูไปดูมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ไม่รู้
ไม่มีป่าเลยค่ะ
นี่นี่คุณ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 สเต็กสเต็ก
สติ๊กอะมา
กินให้อิ่มแล้วโยนให้ผมคืนด้วย
โอ้แค่เดียวก็อิ่มแล้ว ขอบใจเดี๋ยวแบ่งอาหารกันดีกว่าเอาไหม
อืม
ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเอาเอาขึ้นไปละ ผมหาอาหารเองก็ได้ อ๋อเริ่มมืดแล้วนะครับท่านผู้ชม
ซึ่งเราจะหลับจะนอนดีไหมหรือจะบู
บูสิครับรออะไร
อ่าก็ได้ครับเราจะรอจนเป็นตอนค่ำนะ
เรามีเราเห็นหมูครับเห็นหมู เห็นหมูเราทำอะไรครับเราฆ่าครับ ขอบใจครับไม่ได้เนื้อเลยอ่าได้ได้โอ้โหคุณเจมส์
อืม
ธนูคุณใช้ได้การมาก
ครับ
กลายเป็นหมูปิ้งไปเลยครับทีเดียวเชียว
นี่คุณแอปเปิ้ล
โอ้เย่ผมต้องได้ก่อนคุณ ถอยไป
จ้าโอ้
ยอ
โอ้ย
เย่
ไม่
ธนูคุณใช้ได้เลยเนี่ย ยิงนัดเดียวหมูกลายเป็นหมูปิ้งไปเลยทีเดียว
นี่แหละ แล้วปลุกมั่วมาก
ตั้งแต่มีผมเข้ามาใน Survival GG ครับ ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปฮะ คืออะไรเหรอ มีสวยขึ้นก็เป็นเรื่องดีนะครับ อุ๊ย เสียงอะไรเอ่ย โอ้
ขอโทษ
เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ
อย่าคุณ อืม น่าเสียดายกันเลยทีเดียวนะครับ
ก็สำหรับ อี พี เจ็ด ก็ต้องขอลาลาไปก่อนนะฮะ
การก่อครับ ชอบมากๆกด sub ชอบมากกดไลค์นะครับ อย่าลืมไปติดตาม Creative Channel ด้วยนะครับแค่
เอาไหมวะ เดี๋ยวต้องมีต้องมีแบบชาวล็อกนิดนึง
อะไร แป๊บนึงอะ
ละสำหรับผม อ่ะ คุณพูดก่อนเลย
ก็ชอบมากๆกด sub ชอบมากกดไลค์นะครับจะพูดซ้ำไหมครับ
ก็อย่าลืมกดซับ Creative Channel
แล้วก็ โอ้ยเจ็บจุง
นะครับ โอเคครับ ก็ล็อกโยกหัวนิดนึงครับโยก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 โย
โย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 เอาแหละนั่นก็ต้องจบตรงนี้นะครับขอบคุณครับ
กจบครับ สวัสดีครับ